วันนี้ผมไม่ได้เอาของมาแจกนะเป็นน้องชายผมเขาเห็นเราไลฟ์เขาก็เลยเอาของมาเป็นเครื่องกีฬานะก็ไม่เป็นไรช่วยดูแลนะครับแล้วมีอะไรขาดเหลือ จะบอกดูลานกีฬาก็เป็นเรื่องสำคัญนะเด็กจะได้มีที่ออกกำลังกายไม่ต้องไปมั่วสุมกันนะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทักชัยกุลวณิชแล้วก็ครูต้อมภรรยาแล้วก็หลานน้องไบร์ทนะฮะที่เห็นเราไลฟ์ก็เลยอยากจะเอาอุปกรณ์มาให้เด็กก็ผมเราก็เป็นสะพานบุญเชื่อมให้เขานะและยังใจดีเลี้ยงไอติมเด็กอีกด้วยนะโอเคครับก็ ลานกีฬาสำคัญนะก็ถ้าใครมีกำลังก็มาช่วยกันเพราะว่าเด็กจะได้มีที่ออกกำลังกายแต่เงี้ยเราลานกีฬาที่เรามาหลายรอบเนาะ
ค่ะ
เออท่านประธานก็ฝากดูอุปกรณ์ด้วย
ค่ะ
นะขาดเหลืออะไรก็บอกเดี๋ยวเราคงมีคนอยากจะช่วยเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็รวมตัวกันเนี่ยเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก็มีก็แบ่งร้านอื่นบ้าง
ค่ะ
ไอ้ตอกลงหมูก็มีสนามบาสนี่
มีค่ะมี
ใช่ไหมเออลูกบาสเดี๋ยวให้ทางตอกลงหมูก็ได้นะ
ค่ะ
หรือเราไม่มีแป้นบาสเดี๋ยวลองหาท่านผอลองดูงบปรับปรุงลานกีฬาว่าจะติดแป้นบาสได้อะไรไหมนะครับดีครับเพราะเราลานที่ใหญ่สุดแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
นะลานที่ใหญ่เนาะ
มี
ยังยังขาดโดม
มีใหญ่ๆหลายลาน
โอเคขาดโดมโอ้โหมามาใหญ่เลยมา
ยังขาดโดมค่ะท่าน
มามาเอาโดมเลยเนี่ย
หลังคาใหญ่นะ คุณผู้ชม
โอเคครับ
ก็ ไม่ใหญ่เกินไปนะคุณผู้ชม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
อาจารย์ทานไอศครีมไหมคะ
ไปดีไป กินติมยังเด็กกินติมยัง
ไม่ใช่ครับ
ไปเลยค่ะไปเลย กินติมก่อน มาอยู่รักษาระยะห่างด้วยนะ
ของครับของครับของครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับกินติมด้วย โอ้ เอาแจ้งกิน
เราเป็นทีมงาน
เออได้มีคนซื้อด้วย
ด้วย
เออผมเอานี้ อันนี้อันนะ
เอาไหนลูก
อันนี้อันนี้อร่อย อันนี้เป็นไอติม
โอเค
สีลุง
โอ้ยทำไมแก้มยุ้ยขนาดเนี้ย
อ่ะไม่ได้ขายของนะคุณผู้ชม
อะไรนะ
ไม่ได้ขายของนะ
ไม่ขายของไม่ใช่ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
อ่ะ
สวยจัง สวยจังเลย
วอหากินวอ
อันไหน อันนี้
เฮ้ยตรงนี้ก็มีลานกีฬาอันนี้ฝั่งเนี้ย
มีสนามมวยใช่ไหมอาจารย์
อันนั้นเป็นของ
มวยปิดไปแล้ว
การท่าเรือ
อ๋อ
เป็นที่ซ้อมของการท่าเรือเก่าค่ะท่าน
อันไหนนะ
ข้างหลังหน้าค่ะ
การท่าเรือ
อ๋อ
ท่าเรือเก่า
ไว้เด็กๆเป็นไงบ้างเนี่ยโรงเรียนปิดไหม
โรงเรียนช่วงนี้ปิดตามราชการเลยค่ะ
ท่านผอสถานการณ์โควิดเป็นไงบ้าง
ก็ ยังไม่เยอะค่ะท่านค่ะ
ยังไม่เยอะอะไรคลองเตยเป็นไงโควิด
ก็ตอนนี้ในชุมชนมีบ้างค่ะ
โอเคแล้วแยกตัวไงครับ
อ่าก็บางคนก็แจ้ง
อันนี้ประธานชุมชนชุมชนอะไรนะ
ค่ะ เอ่อบางบางรายก็แจ้งกับประธานชุมชน นะคะว่าติดโควิดเบื้องต้นเราก็จะมียาลดไข้ลดน้ำมูกแก้ไอให้ก่อน
แล้วต้องต้องแยกตัวไงอ่ะ
ก็เขาอ่าส่วนมากจะมีเป็นบ้านสองชั้นแล้วเขาก็จะแยกตัวกันอยู่
อ๋ออ๋อ แต่ว่าสะพานเปิดไหมตอนนี้
วัดสะพานตอนนี้กำลังซ่อมค่ะท่านเพราะว่าที่ผ่านมาเกือบสองปีเราเปิดรับคนไข้มาเจ็ดพันกว่าคน
อ่า หนักเลยเนอะ อ่า
เครื่องพวกห้องน้ำพวกอะไรพังอะค่ะท่านกำลังซ่อมอยู่ค่ะ
โอเคครับ